ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินกันไหมครับทุกคน วันนี้ฮะ อะไรนะ กลับมาอีกครั้งแล้วครับ รู้ไหมครับว่าทำไมวันนี้ถึงต้องมาคุยกันในบรรยากาศแบบนี้ เพราะเรื่องที่เรากำลังจะเล่า มันคือเรื่องที่เหนือความคาดหมายครับท่านผู้ฟัง เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีวันนี้ ผมจะมาแฉความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความ ฮะ อะไรนะ ที่แท้จริง คุณเคยไหมที่จู่ๆก็มีอีเมลแปลกๆ ส่งมาหาคุณตอนดึกๆ เป็นอีเมลที่ขึ้นต้นด้วยประโยคคือ ถึงพี่โอ สุดหล่อ พี่สุดในโลกของผม แล้วคุณก็ต้องขมวดคิ้วสงสัยว่า ใครวะเนี่ย แต่นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นๆในวันนี้ มันเป็นจดหมายจากคนที่อ้างตัวว่าเป็น อัศวินที่ขี่ลา ซึ่งสารภาพเลยว่าผมก็งงเหมือนกันครับ ว่าอัศวินขี่ลา มันคืออะไร และทำไมต้องมาขี่ลา ม้ามันหายไปไหน เนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่ทำให้ผมต้องมานั่งเล่าให้คุณฟังในคืนนี้ มันเป็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในจดหมายที่ผมกำลังจะอ่านให้ฟัง ทีละฉบับ เตรียมตัวนะ เพราะเรื่องนี้มันจะทำให้คุณอุทานว่า ฮะ อะไรนะ ตลอดทั้งเรื่อง แน่นอน ฉบับแรกครับท่านผู้ฟัง จดหมายฉบับแรกที่เปิดเผยตัวตนของอัศวินขี่ลา ซึ่งไม่ได้ส่งมาในซองจดหมายสวยๆ นะครับ แต่มันเป็นอีเมลที่ใช้ฟอนต์โบราณโบนเหมือนหลุดมาจากยุคกลาง แล้วขึ้นหัวเรื่องว่าสารจากผู้พิทักษ์แห่งความจริงอันน่าพิศวง ลองฟังดูนะครับ เขาเขียนว่า ถึงพี่โอ ผู้เป็นที่รักยิ่ง ผมคืออัศวินกังหันลม แห่งอาณาจักรมโนแลนด์ แล้วผมได้อุทิศชีวิตอันแสนยาวนานของผม ในการขี่ลาคู่ใจนามว่าเจ้าขี้เซาเพื่อตามหาความจริงอันน่าพิศวง ที่ซ่อนอยู่ในทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ และตอนนี้ผมได้พบความจริงอันน่าประหลาดใจเกี่ยวกับความสุขในการทำงานของมนุษย์วัยทำงานแล้วครับพี่โอ อะไรนะ อัศวินขี่ลาแล้วเกี่ยวกับความสุขในการทำงานวะเนี่ย ผมนี่แทบจะปิดอีเมลทิ้งเลยละครับ แต่มันมีประโยคต่อมาที่ทำให้ผมต้องอ่านต่อ เขาเขียนว่าความจริงที่ผมค้นพบมันจะทำให้ท่านต้องอุทานว่า ฮะ อะไรนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในตำรา ไม่ใช่อยู่ในการอบรมสัมมนา ไม่ใช่อยู่ในคำคมของไลฟ์โค้ช แต่มันคือเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคน ผมก็เลย เฮ้ย มันคืออะไรวะ ผมเลยลองอ่านต่อครับ ในอีเมลฉบับต่อมา อัศวินขี่ลาคนนี้เขาเล่าถึงความจริงที่เขาไปเจอมาครับ เขาบอกว่าเขาได้แฝงตัวเข้าไปสังเกตการณ์ในออฟฟิศแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องปลอมตัวเป็นอะไรที่ไม่มีใครสงสัย แต่พี่แกเลือกปลอมตัวเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ใช่ครับ ต้นไม้ฟอกอากาศ แล้วเขาก็อธิบายว่า ผมได้เฝ้าดูเหล่ามนุษย์วัยทำงานที่ต้องเผชิญกับกองงานที่สูงเสียดบ่า และเส้นตายที่วิ่งไล่ตามหลังไม่หยุดหย่อน ผมสังเกตเห็นว่าพวกเขาชอบพูดคำว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่ในใจอยากจะตะโกนว่า ไม่ไหวแล้วโว้ย แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ผมก็เห็นพนักงานคนหนึ่ง เขาจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเหม่อลอย เหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง แล้วจู่ๆเขาก็หัวเราะออกมาดังลั่น ผมก็ตกใจมากครับพี่โอ เพราะห้องทำงานมันเงียบกริบ ไม่มีใครอยู่เลย นอกจากเขาคนเดียว ผมก็เลยแอบส่องเข้าไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์เขา ปรากฏว่าเขากำลังดูคลิปน้องหมาเต้น TikTok ครับพี่โอ ฮะอะไรนะ ดูคลิปน้องหมาเต้น TikTok นี่คือความสุขในการทำงานเหรอวะเนี่ย ผมนี่แทบจะเอาหัวโขกโต๊ะ อีเมลฉบับที่ สาม ครับ อัศวินขี่ลาเล่าต่อถึงสิ่งที่เขาเห็นในออฟฟิศนั้นครับ เขาสังเกตเห็นว่าพนักงานแต่ละคนมีวิธีคลายเครียดที่แปลกประหลาดไม่เหมือนใคร บางคนแอบเปิดคลิปแมวเหมียวขย้ำโซฟาตอนประชุม บางคนแอบวาดรูปการ์ตูนล้อเลียนหัวหน้าบนโพสต์อิท บางคนแอบกินขนมใต้โต๊ะเหมือนหนูแฮมสเตอร์ เก็บอาหารไว้ในกระพุ้งแก้ม แล้วอยู่มาวันหนึ่งอัศวินขี่ลาก็เล่าว่า ผมเห็นพนักงานคนหนึ่งเดินไปเปิดตู้เย็นกลางออฟฟิศครับ พี่โอ แล้วเขาก็จ้องมองเข้าไปในตู้เย็นอย่างจริงจัง ผมก็คิดว่าเขาคงกำลังเลือกนม หรือเลือกน้ำเปล่าตามปกติ แต่เปล่าเลยครับ เขาหยิบถุงขนมปังหน้าตาธรรมดาออกมา แล้วเขาก็แกะขนมปังออกมาชิ้นหนึ่ง แล้วเอาไปทาเนยถั่วแบบพูนๆ และเขาก็กินมันอย่างมีความสุข ราวกับว่ามันคือมื้ออาหารสุดท้ายในชีวิต แล้วหลังจากกินเสร็จเขาก็ไปล้างมือ แล้วกลับมาทำงานต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมนี่งงมากเลยครับ พี่โอ ทำไมเขาต้องกินขนมปังเนยถั่วแบบพูนๆในตู้เย็นแบบนั้นด้วยล่ะครับ ฮะ อะไรนะ นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ผมก็เริ่มสงสัยแล้วครับว่าไอ้อัศวินขี่ลาคนนี้มันไปสอดแนมผิดออฟฟิศหรือเปล่า ฉบับที่ สี่ ครับ หลังจากเหตุการณ์ขนมปังเนยถั่ว อัศวินขี่ลาก็หายไปพักใหญ่ครับ ผมก็คิดว่าคงเลิกส่งอีเมลเพี้ยนๆมาแล้ว แต่แล้วจู่ๆก็มีอีเมลฉบับใหม่โผล่มา มันสั้นมากครับ ขึ้นต้นญาติถึงพี่โอ สุดยอดนักเล่าเรื่อง แล้วก็เขียนแค่ว่า ผมค้นพบความจริงที่ลึกซึ้งกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในออฟฟิศอีกต่อไป แต่มันคือความลับแห่งการดำรงอยู่ของมนุษย์วัยทำงาน ผมต้องเดินทางไปตามหาเบาะแสที่ซ่อนอยู่ในเมือง แห่งความเงียบงัน แล้วผมจะกลับมาพร้อมกับคำตอบที่ทำให้พี่ต้องร้องว่า ฮะอะไรนะ อีกครั้ง ฮะอะไรนะ เมืองแห่งความเงียบงัน นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องตลกตรงออฟฟิศแล้วนะ มันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว ผมก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงเข้าไปในปริศนาที่อัศวินขี่ลาคนนี้สร้างขึ้นมา หลังจากอีเมลฉบับนั้น ผมก็ไม่ได้รับข่าวจากอัศวินขี่ลาอีกเลยครับ ผมก็คิดว่าเขาคงไปหลงทางอยู่ในเมืองแห่งความเงียบงัน จริง ๆ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมได้รับข้อความปริศนาผ่านทางไลน์ครับ มันเป็นข้อความที่มาจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก แล้วขึ้นต้นว่า เจอแล้ว แค่คำว่าเจอแล้ว ผมก็งงแล้วครับว่า เจออะไร แล้วมันก็มีข้อความต่อมาครับ ว่าความจริงที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แต่มันอยู่ในโลกคู่ขนานที่ซ้อนทับกันอยู่ โลกที่มนุษย์วัยทำงานทุกคนมีชีวิตอยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัว ฮะ อะไรนะ โลกคู่ขนาน นี่มันไซไซแล้วนะ ผมก็ตอบกลับไปทันทีว่า ใครเนี่ย นี่มันเรื่องอะไร แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า ผมเอง อัศวินกังหันลม ผมเดินทางข้ามมิติมาแล้วครับ พี่โอ ผมกำลังจะส่งหลักฐานให้พี่ดู ผมนี่ขนลุกซู่เลยครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องตลกแล้ว หลังจากข้อความนั้นเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูครับท่านผู้ฟัง เป็นรูปที่ถ่ายในออฟฟิศที่ดูเหมือนปกติทุกอย่าง แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีคนกำลังคุยโทรศัพท์กับรองเท้าบ้างล่ะ แอบงีบหลับใต้โต๊ะโดยมีหมอนรองคอเป็นกองแฟ้มบ้างล่ะ แล้วที่พีคที่สุดคือ มีคนกำลังนั่งทำงานโดยมีสายหูฟัง เสียบเข้าที่รูจมูก ฮะ อะไรนะ รูจมูก ผมก็เลยถามกลับไปว่า นี่มันรูปอะไรวะเนี่ย เขาก็ตอบกลับมาว่า นี่คือโลกคู่ขนานแห่งการทำงาน ที่ผมเพิ่งเดินทางไปถึง ที่นี่ทุกคนทำทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับความเป็นจริง พวกเขาหาความสุขจากการทำสิ่งที่ไร้สาระที่สุด เพื่อหลีกหนีจากความเครียดที่แท้จริง แล้วความจริงที่ผมค้นพบก็คือ ความสุขที่แท้จริง ของมนุษย์วัยทำงานไม่ได้อยู่ที่งานไม่ได้อยู่ที่เงินเดือน ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่มันอยู่ที่การได้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ต้องทำในเวลานั้น เช่น ถ้าต้องทำงานด่วนก็จะมีความสุขกับการแอบดูซีรีส์ ถ้าต้องเข้าประชุมก็จะมีความสุขกับการแอบเล่นเกมในมือถือ นี่คือความจริงครับ พี่โอ ฮะ อะไรนะ นี่มันตลกร้ายชัดๆเลยนี่หว่า แล้วข้อความต่อมาครับท่านผู้ฟัง เขาบอกว่า และในโลกคู่ขนานนั้น ผมก็ได้พบกับกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความลับทั้งหมด มันคือบัตรพนักงานของมนุษย์วัยทำงานทุกคน ซึ่งในโลกคู่ขนานนี้ บัตรพนักงานไม่ใช่แค่บัตรที่ระบุตัวตน แต่เป็นบัตรแห่งการหลบหนีความจริง ยิ่งคุณมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากเท่าไหร่ บัตรของคุณก็จะปลดล็อกการกระทำที่ไร้สาระได้มากขึ้นเท่านั้น เช่น ถ้าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูง คุณอาจจะปลดล็อกการแอบไปนอนงีบในห้องน้ำได้สามชั่วโมง ถ้าคุณเป็นพนักงานใหม่ คุณอาจจะปลดล็อกการแอบกินขนมใต้โต๊ะได้หนึ่งห่อ นี่แหละครับ คือความจริงที่ผมค้นพบ มนุษย์ทุกคนต่างก็มีโลกคู่ขนานของตัวเองที่ซ่อนอยู่ในความเครียดของชีวิตการทำงาน ฮะ อะไรนะ บัตรพนักงานแห่งการหลบหนีความจริง ผมเนี่ยแทบจะขอดูบัตรพนักงานของตัวเองเลยนะ ว่ามันปลดล็อกอะไรได้บ้าง แล้วก็มาถึงข้อความสุดท้ายที่ผมได้รับจากอัศวินขี่ลาครับท่านผู้ฟัง มันเป็นข้อความสั้นๆที่ทำให้ผมต้องนั่งคิดตามไปนานมาก เขาเขียนว่าพี่โอครับ ผมได้บรรลุภารกิจแล้ว ผมได้นำความจริงอันน่าพิศวงกลับมาสู่โลกใบนี้แล้ว และตอนนี้ผมก็ต้องกลับสู่ดินแดนแห่งความเงียบงัน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป ขอให้พี่โอจงเล่าเรื่องราวของผมต่อไป เพื่อให้มนุษย์วัยทำงานทุกคนได้ตระหนักถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขา และจงจำไว้ว่าบางครั้งความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในเรื่องที่ไร้สาระที่สุด เหมือนกับอัศวินที่เลือกที่จะขี่ลา แทนที่จะขี่ม้า ฮะ อะไรนะ อัศวินที่ขี่ลา นี่แหละครับ ท่านผู้ฟัง นี่คือความจริงทั้งหมด อัศวินขี่ลาคนนี้เขาคือใคร เขาคืออะไร ทำไมเขาถึงต้องมาเล่าเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้ให้ผมฟัง ที่สำคัญที่สุด เรื่องที่เขาเล่ามาทั้งหมด มันคือเรื่องจริงใช่ไหม คุณล่ะครับ คิดว่าไง ฮะ อะไรนะ มันจริงหรือมันหลอก และนี่แหละครับทุกคน คือเรื่องราวทั้งหมดจากอัศวินขี่ลาเนี่ย ที่ผมได้รับมา ไม่รู้จะเรียกมันว่าเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งดีนะครับ แต่ที่แน่ ๆ คือมันทำให้ผมต้องอุทานว่า ฮะ อะไรนะ ไปหลายรอบมาก คุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องนี้แล้ว คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ฮะ อะไรนะ เหมือนผมหรือเปล่า หรือคุณมีเรื่อง ฮะ อะไรนะ ในชีวิตการทำงานของคุณเองที่อยากจะมาเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ ถ้ามีอย่ารอช้า พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเล่าเรื่องราวของคุณกันเลยครับ แล้วถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องฮะอะไรนะ ของเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกความฮะอะไรนะ ครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ